เมื่อตลาดของเล่นจีนขยายตัวการปรับตัวให้เข้ากับท้องถิ่น กลายเป็นกลยุทธ์หลักทางธุรกิจสำหรับแบรนด์ระดับโลก กระตุ้นให้ผู้ผลิตของเล่นจากต่างประเทศต้องคิดใหม่ ว่าจะเชื่อมต่อกับผู้บริโภคชาวจีนได้อย่างไร สะท้อนถึงอิทธิพลดีไซเนอร์ของเล่นจีนที่ก้าวสู่เวทีโลก แต่การมีอิทธิพลนี้ไม่ได้เป็นไปในทิศทางเดียว เมื่อของเล่นจีนก้าวสู่ระดับโลก แบรนด์ต่างประเทศในจีนก็ให้ความสำคัญกับการปรับตัวให้เข้ากับท้องถิ่นมากขึ้นเช่นกัน เลโก้บริษัทของเล่นยักษ์ใหญ่จากเดนมาร์กดำเนินธุรกิจในจีนมานานกว่าทศวรรษ ชุดตัวต่อของเลโก้ได้ประสานรวมเข้ากับวัฒนธรรมจีนอย่างลึกซึ้ง ถือเป็นตัวอย่างที่สำคัญสำหรับแบรนด์ต่างประเทศที่หวังจะสร้างฐานที่มั่นในระยะยาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเช่นจีน ดัชนีอุตสาหกรรมคาดการณ์ว่าปี สองพันยี่สิบหก ตลาดของเล่นอาร์ตทอยจีนอาจมีมูลค่าสูงถึงกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านหยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็นเกือบสองเท่าของปี สองพันยี่สิบสาม